ก็สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะเป็น EP ที่ 4 แล้วครับโคตรเยอะซะเหลือเกินนะแปลงนี้ จะเป็นยังไงนะ L47 ตัดหญ้าเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับยาวนานมาถึง EP ที่ 4 กันเลยนะครับเนี่ย มันจะเยอะไปไหนนะ ก็จะตัดเป็น EP ไปนะถ้าถ่ายยาวๆเพื่อนๆอาจจะเบื่อเอานะ นี่มันยังรกซะเหลือเกินนะเนี่ย ยาวนานมาถึง EP 4 แล้วครับ ก็จะเอาสัก4 EP พอนะแปลงนี้ เพราะมันเยอะนะ ถ่ายได้เป็นหลาย EP เลยครับ นี่ก็เวลาก็ประมาณ9 โมงกว่าๆแล้ว เกือบจะ10 โมงแล้ว ยังไม่ได้ครึ่งแปลงเลยนะเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลซะเหลือเกินแปลงนี้นะ ไม่แน่ใจว่า20 กว่าไร่หรือเปล่านะ มันโคตรเยอะเลยนะผมว่า20 กว่าไร่เนี่ยสำหรับรถไถเล็กๆแบบนี้นะ ถ้ารถไถใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะนะ20 ไร่เนี่ย แต่สำหรับรถไถเล็กนี่ก็ หน้ามืดนะ ต้องใช้รอบวิ่งหลายรอบนะ ล็อกหนึ่ง5-6 รอบเลยนะถ้าให้ละเอียดก็ต้อง6เลย เนี่ยหญ้ารกๆแบบนี้นะ วิ่งกัน6 รอบเลยนะไปกลับ6 รอบเลยนะล็อกนี้นะ ถ้าละเอียดนะถ้าไม่ละเอียดก็5 พอนะ เปลืองมันใช้ได้เลยแหละ เยอะแล้วนะสำหรับรถเล็กเนี่ย20 ไร่เนี่ย เป็นวันนะผมตัด นี่ก็ตัดแนวเฉียงนะเดี๋ยวก็ต้องตัดแนวตรงขึ้นมาอีกนะแนวเรียบเรียบ เรียบเรียบโคนนะ เพื่อไม่โคนมันรกมากนะ เพราะว่า คนตัดหญ้า เครื่องคนนะเขาไม่ว่างนะ ถ้าตัดรอบโคนเนี่ยก็ไม่ว่างอีกแล้วนะ ภารกิจเขาเยอะนะ ก็เลยต้องตัดเองด้วยรถไถนะโดยการตัด สลับแนวไป คนงานก็หายากนะ ตรงนี้ เขาไม่ค่อยทำกันนะ โอ้ส่วนมากจะรับจ้างแทงปาล์มอะไรพวกนี้ ตัดหญ้าอะไรเป็นทีมงานนี่มีน้อยนะ หรือเราไม่รู้จักก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาไม่ค่อยจะทำนะถ้าแปลงใหญ่ๆพวกนี้ เขาไม่ค่อยมีทีมงานเยอะๆ ส่วนมากเขาจะตัดคนเดียวอะไรพวกนี้ครับพวกตัดเครื่อง พวกตัดเครื่องวีนะหรือว่าเครื่องคนเนี่ย เรียกไม่ถูกกันนะเครื่องที่มัน ใช้คนตัดนะ ส่วนมากก็จะตัด คนคนเดียวนะ เจอแปลงใหญ่ๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยเอากันนะเพราะมันเหนื่อยนะตัดเป็นวันก็ไม่เสร็จ นะ2-3 วันก็ไม่เสร็จนะ ตัดรอบโคนนะ ย้ำว่ารอบโคนนะ ถ้าตัดทั้งหมดนี่ด้วยเครื่องคนนะ คนตัดอาจจะเป็นลมตายได้นะ รถไถยังเกือบเป็นลมเลยนะเนี่ย รถไถยังเหนื่อยแล้ว คนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าตัดคน ตัดรอบโคนนะแค่รอบโคนนะเกือบ2-3 วันเลยนะ ถ้า2 คนนะ คนเดียวไม่ต้องพูดถึงเลย คน ไม่มีทีมงานชุดใหญ่ๆนี่ก็ ทำยากนะ นั่นนะครับไม่มีคนตัดโคนเราก็แก้ปัญหานะครับ เราตัดแนวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ตัดแนวนี้ครับในแนวนี้ที่ชี้นะ แนวนี้ขึ้นไปเลยนะ มันจะได้ชิดๆโคนกันหน่อย โคนจะได้โล่งๆนะครับ จะได้ง่ายในการใส่ปุ๋ยนะ ก็ยังไม่ได้ตัดหรอกแปลงนี้ไม่ได้ตัดปาล์มไม่ได้แทงหรอก แทงปาล์มนะ เอาไว้อีกสักพักเลยนะสักปีนึงนะกว่าจะได้แทง ต้องขอไปนะกล้องมันมืดๆสว่างสว่างมืดๆมันก็ จับแสงไม่ได้เหมือนกันนะ ก็คือหญ้าคาเนี่ยเกือบเต็มแปลงแล้วนะแปลงนี้ มันก็ดีนะมันจะได้ช่วยลดการชะล้างของหน้าดินนะ ถ้าเรามองเป็นข้อดีนะหญ้าคาเนี่ย นี่ครับแสงแทบจะส่องมาไม่ถึงพื้นเลยนะ เปียกเลยนะหญ้าคาเนี่ย ข้อดีของมันก็มีนะ ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ของหน้าดินนะ ลดการชะล้างนะ ของหน้าดินเหมือนกัน เติมอินทรีย์วัตถุอะไรด้วยนะเมื่อเราตัดแบบนี้ก็เป็นอินทรีย์วัตถุได้นะ ตัดแล้วก็ไว้ในนี้เลยนะ เป็นปุ๋ยได้อีกนะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะพวกหญ้าพวกนี้ แต่ก็เสียมันก็คือหญ้านี่นะ ตัดยากนะใบต้องคมจริงๆ เปลืองน้ำมันในการตัดมากเลยต้องเร่งรอบเครื่องด้วย ใบไม่คมนี่จบ เหแน่นอน ช่วยรักษาหน้าดินแน่นอนครับ อีกอย่างหนึ่งหญ้าคานี่ก็เสียมันก็คือหนูแน่นอนนะหนูชุกชุมแน่นอน หญ้ามัน ค่อนข้างจะสูงนะลำต้น นี่ครับก็ขึ้นล็อกที่7แล้วนะ มันก็จะสั้นหน่อยครับล็อกที่7เนี่ย ก็แปลงนี้เป็นพันธุ์ปาล์มสุราษฎร์7นะลืมบอกไปนะ สุราษฎร์7นะ ก็ EP4 ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คงไม่เสร็จอีกเช่นเคยนะ ได้แค่นี้แล้วกัน ก็ต้องไปช่วยสลับตัดกันอีกนะครับแต่ตากล้องก็ต้องไปตัดหญ้านะ ในโชเฟอร์เราก็ได้พักนะครับแล้วก็เปลี่ยนคนนะแปลงนี้ต้อง ทั้งวันแน่นอนทั้งวันแน่นอนหน้ามืดแน่นอนครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับ EP4 นี้ก็ ไว้แค่นี้ ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ